สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักของราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะซึ่งตอนนี้ช่องจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเป็นการลงคลิปนะคะ2เดือนต่อ1ครั้งนะคะคุณก็จะสามารถเอาคลิปเนี่ยไปดูยาวๆได้เลยในช่วงมีนาคมและเมษายนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรรวมถึงความรักด้วยนะคะคลิปนี้เหมาะกับใครคลิปนี้เหมาะกับคนที่มีลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในกรกฎไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันก่อนแล้วก็ไปต่อกันกับดวงความรักความสัมพันธ์นะฮะคนโสดคนแอบชอบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่แล้วก็คนรักเก่านะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาเราเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณชาวกรกฎลัคนากรกฎพี่เห็นว่าคุณจะมีโอกาส ที่จะได้เลือก มันจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา2อย่างส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงาน แล้วคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกงานที่ทำอยู่ ก่อน หรือคุณจะปล่อยแล้วไปรับอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จบกับเรื่องการทำงานของคุณแล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คราวนี้เสร็จเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปเลือกที่ใหม่แน่นอนเพราะเกณฑ์การโยกย้ายสูงมากบางท่านเป็นเกณฑ์การโยกย้ายไป ต่างถิ่นแดนไกลไปต่างประเทศบางท่านย้ายสายงาน จากสายงานประจำไปเป็นเจ้านายตัวเองจากสายงาน เอกชนไปทำราชการหรือสลับกันราชการมาทำเอกชนหรืออะไรเงี้ยมันมีการ สวิชกันอยู่นะคะแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณแฮปปี้และมีเวลามากขึ้นให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคต จากที่เห็นเพราะฉะนั้น จงเลือกด้วยเหตุและผล จงเลือกด้วยศักยภาพของคุณเพราะคุณเป็นคนที่ เก่งอ่ะคุณเป็นคนที่เข้าได้กับคนหลายๆคนอยู่แล้วเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยกรกฎเป็นธาตุน้ำก็เรียกว่าไปอยู่ในภาชนะใดก็เป็นรูปทรงนั่นแหละปรับตัวง่ายนะฮะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเรื่องการเงินพี่เห็นว่ายังคงมีให้จับจ่ายใช้สอยได้อยู่ จนมันเหลือเฟือในระดับที่เรียกว่า เอาไปใช้กับครอบครัวเอาไปใช้ในเรื่องบ้านในเรื่องรถแล้วมันเกิดสภาวะการซื้อของแล้วไม่ถูกใจเราซื้อไปเรื่อยๆ หรือเป็นลักษณะที่ ใช้รายได้ใช้เงินแก้ไขปัญหา แก้ความงอแงของคนในครอบครัวแก้ความขี้งอนแก้ความไม่พึงพอใจ ซึ่งอันนี้อาจจะต้อง แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนละกัน เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินมันก็โอเค สามารถทำได้แต่ในบางเคสเนี่ย ถ้าแก้แล้วปัญหามันยังอยู่ อาจจะต้องคิดว่าลองหาวิธีแก้ด้วยเรื่องอื่นดูนะฮะ มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆ partner ใหม่ๆ รวมถึงมีโอกาสเจอความรักครั้งใหม่ได้ด้วย จากที่เห็นหรือบางท่านถ้ามีคู่อยู่แล้วแฟนมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะ และถ้าใครที่ไม่ได้มีแฟนก็มีโอกาสได้แฟนใหม่ คนรักครั้งใหม่ หรือไม่ได้สนใจเรื่องแฟนและกำลังหา partner ทำธุรกิจ คุณจะมีโอกาสได้ลูกค้าเจ้าใหม่ partner ใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี คราวนี้เสร็จเนี่ย ไพ่แอบขึ้นมาบอกเหมือนกันนะฮะในเรื่องราวของ การเลือกนะฮะสองถ้วยเป็นไพ่ที่บอกว่าบางครั้งถ้าเราจะเลือกทำธุรกิจ บางทีประเด็นปัญหามันอาจจะมาจากการทำธุรกิจด้วยใจ คุณใช้ใจในการขับเคลื่อน ซึ่งบางทีมันต้องประกอบด้วยเหตุและผลด้วย บางทีเรามีความรู้สึกว่าสงสารเขาว่า เขาติดเงินเรามาหลายงวดแล้วนะ แต่แบบธุรกิจเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ติดขัดอะไรเงี้ย แต่เรามีความรู้สึกเราสงสารเขาอยาก support เขามันอาจจะต้องมีการพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้เราและเขาสามารถเจรจาต่อรองกันได้ ในแบบที่ธุรกิจเราก็อยู่ได้ ไม่ใช่ในโหมดแบบ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรเงี้ยนะคะกรกฎต้องปรับตัวนิดนึง แล้วก็ในส่วนของอาการ เรื่องสุขภาพละกัน สุขภาพผู้ใหญ่พี่ไม่ห่วงอะนอกจากกินมั่งไม่กินมั่ง งอนไปงอนมา ผู้ใหญ่ในบ้านจะเป็นแบบนี้ นะคะ ไม่ถูกอกถูกใจ ภาวะฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลงวัยทองอะไรว่าไป แต่ถ้าเป็นในโหมดของสุขภาพของตัวคุณเองอะถ้าคุณไปตรวจอะไร something สักอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับช่วงล่าง นะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวช่วงล่าง ระบบสืบพันธุ์เอยอะไรเอยก็ดี เป็นไปได้อยากให้ไปขอ second opinion third opinion นะ ความเห็นที่2 ความเห็นที่3 หาหมอหลายๆคนหน่อยค่ะ ให้เขาลงความเห็นให้มันตรงกันอะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถช่วยได้และสามารถแก้ไขปัญหาได้ดี รวมถึงถ้าใคร มี plan ที่แบบอยากจะลงเรียน นะคะ คอร์ส สัมมนา อะไรเงี้ย เพื่อเป็นบันไดก้าวไปสู่การประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ มีเห็นอยู่ว่าจะได้มีโอกาสในการลงเรียน แล้วก็เป็นแนวโน้มที่พอไปเรียนแล้ว พอปันเวลาไปให้เรื่องเหล่านี้แล้ว ก็จะเจริญมากขึ้น โอเคมากขึ้น นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ เกี่ยวกับการทำประกัน พินัยกรรมมรดกอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย เข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ ตามนั้นแหละ แต่จะเป็นการเจรจากันได้ด้วยดี ไม่ตีกัน จากที่เห็นนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค การเงินก็ดี โอเค การงานเริ่มต้นละ โอเค ความรักทักละ โอเค ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักคนโสดกัน มาค่ะคนโสด คนโสดคุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ กรกฎลัคนากรกฎ คุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ ขอไพ่หน่อย 8เหรียญ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าทำงานไม่ได้หยุดเลยป้า <laughs> 8เหรียญ4ถ้วย Death แล้วก็ไพ่ The Empress พี่มีความรู้สึกว่ากรกฎคนที่เข้ามาไม่เข้าตาคุณอะ จริงๆมีเข้ามาเรื่อยๆ จริงๆ พี่มีความรู้สึกว่าคุณอะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ เป็นคนที่มาชอบมาปลื้มมารู้สึกดีกับคุณ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคคุณ คุณไม่ได้อยากได้คนคนนี้ คุณไม่ได้ชอบคนคนนี้ คุณไม่ได้ชอบสไตล์นี้ หรือ ปัจจุบันชาวกรกฎ คุณอาจจะแบบพี่เมย์คะ ทุกวันนี้มีเวลากินข้าวก็บุญแล้วค่ะ ทำงาน ยุ่งใส่ตัวแทบขาด อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นได้ นะ เอาไปดูกัน พี่ว่าจริงๆมีคนเข้ามานะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณแบบ ไม่ตรงสเปค ไม่ใช่คนที่ชอบหรือเปล่า ขอไพ่หน่อยค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนโสดกรกฎ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Emperor 8ถ้วย Emperor 8ถ้วย 9ดาบ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เด็กถือถ้วย 1เหรียญ โอเค แล้วก็ไพ่6ดาบ มาดูกัน จากหน้าไพ่ คุณน่ะตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ แต่คนคนนี้ตั้งใจเข้ามาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์แบบรวดเร็ว แล้วเขาก็เห็นด้วยว่าคุณน่ะ หลักๆก็เหมือนแบบไปโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสอนาคตตัวเองมากกว่าที่จะสนใจเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นะคะ เหมือนแบบเราเจอคนที่จริงใจเบอร์ใหญ่เลยอะ Emperor อะ แต่เราอะเป็นแค่แบบเด็กถือถ้วยเองเราก็รู้สึกแบบไม่เป็นไร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ชิลๆ เดี๋ยวถ้าดีก็ commitment เอง อะไรเงี้ย เรื่อยๆมาเรียงๆ พลังงานฝั่งเขาจะเป็นพลังงานของธาตุลมอย่างเงี้ยมิถุนตุลกุมอ่ะพวกไวๆอ่ะแล้วก็ธาตุไฟอ่ะเนี่ยเป็นราศีเมษอย่างเงี้ยแล้วฝั่งเราเป็นอะไรฝั่งเราเป็นน้ำไง ตาต่อนยอนค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่แน่ไม่นอนด้วยเรื่อยๆด้วยนะ เขาก็มีความหยิกหัวตัวเอง ทำไมฉันต้องมาชอบคนคนนี้ด้วยนะช้าจริงๆเลยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย High Priestess ตีดอะ <laughs> มีความตีดอยู่ ขอไพ่หน่อยไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำมี The Magician นะคะแล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วยเนี่ยเขามาจีบแล้วคุณก็อย่ามัวแต่กลัวฝนอยู่ มีอะไรก็บอกเขาชอบไม่ชอบอะไรก็บอกเขานะคะอย่าปล่อยให้มันเป็นการคาดเดานี่ไม่ใช่เคส third จากที่เห็นแต่เป็นในเคสของความสัมพันธ์ที่เขาเดาไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง มัน success นะแต่มันต้องอาศัยการสื่อสารอาศัยการพูดคุยอาศัยตัวกลางอาศัยอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ต้องมีความ create มีความอยากคุยน่าคุยแล้วนี่คือความสัมพันธ์ที่ไหนๆเขาก็เข้ามาจีบแล้วอะ ลองดูนะลองดูนะเอาใจช่วยสรุปมีคนมาจีบนะกรกฎแต่คุณอาจจะไม่พร้อมเอง อย่าเล่นตัวนาน <laughs> ไปต่อกันค่ะกับคนแอบชอบ คนที่คุณแอบชอบนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะกรกฎ คนที่คุณแอบชอบเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ห้าไม้ มีห้าไม้มีไพ่เจ็ดเหรียญ มีไพ่ เจ็ดดาบคุณรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่แปดเหรียญ สองดาบ หกไม้โอเคชัดเจนแหละว่าคุณ ต้องการประสบความสำเร็จบางท่านออกตัวแรง ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอ่ะพี่ว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะแต่เขาเป็นคนแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วขอคิดพิจารณาก่อนส่วนหนึ่งมันจะรอดไม่รอดคืออะไรรู้ป่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมันมีชาวบ้านพอมันมีชาวบ้านปุ๊บชาวบ้านแซวจ้ะชาวบ้านแซวชาวบ้านแบบ อัพให้เป็นคู่จิ้นแล้วคุณก็คุยกับคนที่เขาขี้อายขี้อาย เขายังหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเขายังไม่มั่นใจเลยเขาอาจจะรู้สึกดีกับเราก็ได้ จากที่เห็น แต่เขามีความรู้สึกเหมือนแบบแต่ฉันยังไม่พร้อมที่จะโดนแซวบางทีความสัมพันธ์มันจะรอดไม่รอดก็อีตรงการชงเนี่ยนะ จากที่เห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าสรุปเขาชอบฉันไหมหรือเขาไม่ชอบฉันเขารู้สึกดีกับคุณ เขาไม่ได้รังเกียจอะไรคุณเลยแต่ประเด็นน่ะคุณอาจจะต้องไปจัดการ ปากของชาวบ้านก่อน เพราะชาวบ้านนี่แซวกันหนักเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณ เพื่อนที่ทำงานคุณ จากที่เห็นนะ เป็นอย่างนี้นะฮะ คนแอบชอบอะแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา The Empress เหรอ ขอไพ่แนะนำหน่อยสิ ขึ้น The Moon แล้วก็ขึ้น High Priest โอเค นอกจากแก๊งชาวบ้านแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเช็คในความสัมพันธ์นี้ที่เขาไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเอาจริงๆ สิ่งที่ชาวบ้านรู้แต่เราไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องของ Third Party ไม่คุณก็เขามีคนใดคนหนึ่งไม่โสด มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่กันและกันละ แต่เขาอาจจะไม่ได้มาบอกที่ทำงานไงว่าเขาคบใครอยู่ ไอชาวบ้านก็ชงไป ไอเราก็ชอบไป แต่มารู้ที่หลังก็คือกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้แล้ว อันเนี้ยให้เรามัดระวัง จากไพ่ที่ขึ้นมา ระวังไปเจอคนที่มีเจ้าของจริงๆนะ เคสที่หนึ่ง เคสที่สองถ้ามันไม่ใช่คนมีเจ้าของละพี่ ถ้ามันไม่ใช่คนมีเจ้าของเนี่ย มันจะต้องเป็นลักษณะที่ ความสัมพันธ์นี้ใช้เวลานาน แล้วคุณจะต้องเข้าถึงโลกเขาให้ได้ เพราะคุณกำลังดีลกับคนที่แบบ มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาที่ต้องอ้าแขนรับใครเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆ ไม่ใช่โลกส่วนตัวสูงอะแต่มันเป็นเชิงที่รู้สึกว่า ให้คนอื่นรู้เรื่องตัวเองเยอะๆ แล้วมันไม่ปลอดภัยอะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะอย่างนั้นจากไพ่ที่ขึ้นมา ประมาณนี้จ้ะ โอเค ต้องให้เขาไว้ใจคุณนะ คุณถึงจะสามารถเข้าไปในโลกเขาได้นะจ๊ะ ไปต่อกันกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจ้ะ คนคุยคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะขอไพ่หน่อยกรกฎ Magician นะ สามไม้จ้ะ โอ้ The Sun สภาพดีนะนี่บอกเลย คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือดาบ คุณส่องเขา เขาก็ส่องคุณเนี่ย แล้วก็ไพ่หกเหรียญ โอเค ในความสัมพันธ์นี้เหมือนมีคนใดคนหนึ่งเป็นกึ่งกึ่งเน็ตไอดอลนะ หรือแบบเป็นคนที่ค่อนข้างมีตัวตนบนโลกโซเชียลนิดนึง แล้วก็ มีความ popular เอาจริงๆสองคนนี้รู้สึกดีต่อกัน แต่มันเป็นในลักษณะของคนที่ส่องกันไปส่องกันมา แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ คนมีเสน่ห์สองคนมาเจอกันอะ แล้วก็เลยไม่มั่นใจว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีความรักกันจริงอยู่ในตรงนั้นหรือเปล่า เห็นแอลกันไปแอลกันมาพิมพ์เขินกันไปก็เขินกันมาอยู่ แล้วก็มีคนชอบเยอะทั้งสองคนด้วย จากที่เห็นเหมือนแท็ก IG กัน แล้วก็คนนึงพอโพสต์ IG ปุ๊บโพสต์ลงโซเชียลปุ๊บคนกดไลค์คนกด love เยอะแยะเลย อะไรแบบเนี้ย นั่นคือสิ่งที่เขาเห็น พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นการรู้จักกันแบบ ผิวๆมากเลยนะ มันยังเป็นการรู้จักกันที่ยังไม่ได้เห็นเนื้อแท้ในความสัมพันธ์เยอะขนาดนั้นน่ะ แต่เป็นความชื่นชมจากใน แง่ดีของคนทั้งคู่ ในสิ่งที่อยู่ภายนอก ในสิ่งที่สามารถส่องได้มองได้ แต่ว่า ยังไม่ใช่นิสัยที่แท้จริง แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ มีไพ่ The Chariot นะคะ แล้วก็มี Knight ถือเหรียญหลุดออกมาด้วย เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบบ ก็ต้องดูดูกันไป คู่แข่งเยอะจริงๆ ความสัมพันธ์เนี้ยดูดูกันไป แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีการ support ในบางเคสคือ support กันและกัน เรา support เขาส่งหัวใจให้เขาส่งแล้วเขา มันจะมีที่ต้องซื้อ gift อะไรสักอย่างส่งนู่นนี่นั่นให้ในแอปพลิเคชันด้วยมันมีใช่ไหม แล้วฝั่งนู้นก็เหมือนแบบไปแลกมาแล้วก็จะ trade ออกมาเป็นเงินได้ใช่ไหมในบางเคสมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้ใจ แลกผลประโยชน์ใช้ผลประโยชน์แลกใจสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยจากที่เห็นยังต้องลุ้นต่อนะฮะคู่แข่งเยอะค่ะ เข้าแข่งขันกันเชียไพ่แนะนำ มีไพ่สองไม้ แล้วก็มีไพ่ Strength สู้นะคะ <laughs> ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องสู้นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง Strength คือไพ่ของความสัมพันธ์ที่ต้องอุ้มชูดูแล อุ้มชูดูแล support นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องหมายถึงการใช้สติเยอะๆ กับความสัมพันธ์นี้ ดูได้มองได้แต่ลองมองถึงอนาคตในความสัมพันธ์ยาวๆ อะไรแบบนี้ จากไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนประมาณว่า แต่ถ้าสมมติคนนี้ หรือเรากับเขาคบกัน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถ้าเป็นคนทั่วไปมันอาจจะต้องมองดูไลฟ์สไตล์อะ feel ประมาณนั้นอะ เพราะว่ามีคนติดไลฟ์สไตล์ที่มันเป็น โพสต์โซเชียลเยอะๆ มีไลฟ์สไตล์ของ การประสบความสำเร็จใช้คำนี้ก็ได้ The Sun The Magician ขึ้น อะไรเงี้ย ซึ่ง มันต้องถามกับตัวเองว่าแล้วเราล่ะเป็นคนที่โอเคกับไลฟ์สไตล์นี้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่ happy กับการมีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกันเช่นกันหรือไม่อะไรประมาณเนี้ยเพราะตรงเนี้ยมันเป็นไพ่6เหรียญขึ้นมาด้วยไงเหมือนแบบมันเหมือนสายเปย์อะ เหมือนมันต้องให้มันต้องทุ่มอะไรเงี้ยเราใช่สายนั้นไหมถ้าใช่ก็ลุยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ นั่นแหละเก็บมาเปย์ตัวเองอ่ะประมาณนี้จ้ะ โอเค จบไปกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่ค่ะกรกฎ เขารู้สึกไงกับคุณคนมีคู่เคสคนมีคู่เขาคนนั้นเขารู้สึกไงกับคุณ Chariot ก็ กรกฎเนาะ ห้าไม้ทำไมเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์กันคนละทีม แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้า บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้มีประเด็นมีปัญหากันในโหมดของระยะทางความห่างไกล ไม่ใช่ไม่รักกันหรือบางทีอยู่ในโหมดของการแบบจะแต่งงานอยู่แล้วพรีเวดดิ้งนู่นนี่นั่น มีคนพยายามเข้ามาช่วยการบริหารจัดการทำให้งานแต่งหรือกิจกรรมงานในชีวิตของคุณวุ่นวายจากบุคคลที่2บุคคลที่3ญาติก็ได้พี่น้องก็ได้ หรือชาวบ้าน ทีมงานผู้หวังดีอะแล้วคุณรู้สึกไงกับเขากรกฎ The Empress นะคะ Death แล้วก็ไพ่10ดาบ ยังไงอะ คนมีคู่ทำไมเป็นประเด็นกันเขายังไม่ได้คิดที่ จะเลิกหรือที่จะห่างหรอกแต่ว่าในส่วนของตัวเราเนี่ยในความสัมพันธ์นี้มีคนเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาหรือในโหมดของการปรับตัวจนเราไม่รู้จะปรับยังไงแล้วอะ เราก็เลยแบบ ฉันจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือฉันจะต้องจบไหมฉันจะต้องกลับมารักตัวเองไหม อารมณ์ประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะกรกฎลัคนากรกฎ ขึ้นไพ่1เหรียญเนาะไพ่แนะนำสิ7ไม้ แล้วก็ไพ่เดวิลนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันเป็นเรื่อง third party เนี่ยมันจะมีคนใดคนหนึ่งถูกเลือกไปนะ มันจะต้องมีการจบบางอย่างอาจจะเป็นทางฝั่งคุณต้องจบความสัมพันธ์แล้วก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่กันและกันมันจะมีการถูกเลือก แล้วตัวคุณเองก็ จะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆด้วยรวมถึงตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีคนของตัวเองละ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเลือกคนของเราเริ่มต้นใหม่ นะคะแล้วก็มีระยะทางระยะห่างจากความสัมพันธ์นี้ซะนี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับคุณนะ The Devil ขึ้น ฉันรักเขาเขารักอีกคนหรืออยู่ในโหมดของเขารักเราเราต้องอยู่กับอีกคนอะไรอย่างเงี้ยได้ นะจ๊ะเอาใจช่วยแหละกรกฎขอให้มันสามารถผ่านพ้นไปได้ นะฮะ อ่ะไปต่อกันกับคนรักเก่าจ้ะ คนรักเก่านะคะคนรักเก่าคนนั้นของกรกฎนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะกรกฎขอไพ่หน่อย เดท เดทมาเชล6ดาบนะคะมีเดทมี6ดาบ มีไพ่5ไม้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ9ดาบ พลังงาน toxic เนาะ จิกหัวตัวเองละ9ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่4ไม้ คุณยังสัมผัสถึงความเป็นครอบครัวนะ ในขณะที่ตัวเขา move on ไปแล้วนะคะอาจจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ละ สิ่งนี้ มันเหมือนตัวคุณเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราก็รู้ว่าเราเครียดเราก็รู้ว่าเราไม่สบายใจไม่โอเคกับคนคนนี้หรอก แต่เรายังจินตนาการภาพไม่ออกว่าถ้ามันจะเป็นคนอื่นที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นใครได้อะถ้ามันไม่ใช่คนคนนี้อะไรประมาณนี้ เรายังคงมีความอินยังคงมีความคิดยังคงมีความรู้สึกนึกถึงรักอยู่กับคนคนนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมาชาวกรกฎ คนคนนี้มูฟไปแล้ว นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาเป็นคนที่เราต้องการเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่มันก็พอดีกับเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเหมือนลักษณะสองจิตสองใจในความสัมพันธ์ว่าแต่เขาก็ toxic ด้วยนะแต่เขาก็ทำให้เราทุกข์แต่เขาก็ทำให้เราแบบ เสียใจด้วยในคนเดียวกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะกรกฎกับคนเก่านะแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญเนาะไพ่แนะนำค่ะ มีไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็มีไพ่ The Magician นะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาถ้าในสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ ถ้ามีโหมดหรือมีธุรกิจการงานอะไรที่ยังต้องดีลด้วยกันก็ทำได้ คนคนนี้เป็นมืออาชีพอยู่ ทำร่วมกันได้นะคะ แต่ถ้าในโหมดของการ commitment หรือสถานการณ์อื่นๆไพ่แอบขึ้นมาบอกนิดนึงนะว่าเขายังเป็นเขานะ เขายังไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ เขายังไม่ได้เปลี่ยนไป เขายังเป็นคนคนเดิม ถ้าดั้งเดิมเดิมทีคนเก่าคนนี้เป็นคนที่เราคบอ่ะเขาก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาคือคนที่เราไม่ได้คบอ่ะ แต่เป็นคนที่เราชอบ รักข้างเดียวเลยแล้วก็ว่าไป เพราะมันคือคนเก่าใช่ป่ะ มันก็จะอยู่ในโหมดที่ เขาก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเรา support เรา แต่ว่าก็ยังอยู่ในโหมดของคนที่ต้องดีลงานด้วยกันทำงานด้วยกันมากกว่าคนที่จะรู้สึกรักเรา อารมณ์นั้นจากความสัมพันธ์นี้ที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวเราเองก็จะได้มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ๆ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่ดีรอคุณอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกคนยิ่งให้ไปกับคนที่ใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย เขาไม่ได้อยู่รอรับสิ่งที่เราหยิบยื่นไปให้ การหยิบยื่นให้ไปมันก็ หายไปในน้ำหายไปในอากาศอารมณ์แบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เรื่องความรักของคุณนะคะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนะคะ2เดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ